ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมวิชัยคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็มาตัดหญ้านะครับ ขอบบ่อนะครับ เดี๋ยว จะพาเพื่อนๆ เดิน ชมขอบบ่อนะครับ อากาศก็ยังครึ้มๆครับวันนี้ครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าครับ ถึงช่วงเย็นเลยครับ อากาศครึ้มเลยครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูขอบบ่อนะครับ
ทุกวันเพื่อ
วันนี้ก็ ตัดได้ประมาณ 2-3 คูครับ นี่นะครับ
หวังแค่เพียง ผ่านวันได้พ้นวัน
วันนี้แฟนก็มาทำหนานผักนะครับ ปลูกเอาไว้กินครับ นี่ก็จะเป็นลูกสาวคนเล็กครับ ชอบ ในเรื่องการเกษตรนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆบ่อนะครับ วันนี้ได้ 2-3 คูครับ นี่ก็จะเป็นบ่อที่1นะครับ บนเนื้อที่ ไร่กว่าๆนะครับ จุดนี้ครับ ถ้าตัดแล้วก็ดูสะอาดตาครับ
ชีวิตหนึ่ง
โดยส่วนตัวผมก็ ชอบครับในเรื่องการเกษตร ผมคิดว่า มันมีความสุข
คิดปีนป่ายตามฝันสุดทางได้แค่นี้
ถึงจะ ไม่มีเงิน รายได้เข้ามาแต่คิดว่าถ้าเรารู้จักการใช้จ่ายก็ดีครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมก็ทำเป็น เกษตรผสมผสานนะครับ ไม่ได้เป็นเกษตรเชิงเดี่ยวครับ
คืนถึงอีก
ก็จะมีปลูกมันปลูกข้าวโพดนะครับ ผสมผสานแล้วก็จะ
คน
เลี้ยงปลาด้วยครับ นี่ครับบนลานนี้ก็
เดินบนถนน
เก็บเกี่ยวเสร็จผมก็จะทำเป็น โรงเรือน
ขึ้นรถ
ให้ไก่นะครับ หรือ เล้าเป็ดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเล้าเป็ดครับ ฝั่งนี้ครับ ก็เลี้ยงไว้ เอาไว้กินครับ ส่วนตัวชอบครับ พวกเป็ดพวกไก่ครับ จะเลี้ยงไว้ ก็เผื่อไว้ เผื่อมีญาติๆหรือเพื่อนๆกันครับ เข้ามาแล้วก็ เอาสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ ทำให้กันกินได้ครับนี่ครับวันนี้ครับ ถือว่าตัดได้เยอะเลยครับ ตัดบ่อยครับ ผมก็ทำให้เขาสะอาดเรื่อยๆครับ ถ้าว่าเราปล่อยรกมันก็ จะดู เหนื่อยเราครับนะครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็นป่ากระโพดครับด้านข้างครับ ของแม่ยายครับ นี่ครับตัดออกมาแล้วมันก็จะดูสวยครับ ขอบบ่อของเราครับ นี่ครับ
ได้ฝันไปวันวัน
นี่ก็จะเป็นบ่อที่สองครับ
หนึ่งคืนถึงอีกวัน
บ่อที่สอง ปลาก็เริ่มตัวใหญ่แล้วครับปลาครับ
เจอคนรักคนเก่า
ก็เดี๋ยวเวลาโตมาเราก็เอามาทำ กับข้าวกินได้ครับ
ขึ้นรถเมล์คัน
นี่นะครับ ต้นไม้ครับ นี่ก็จะเป็นต้นชายานะครับอยากให้เพื่อนๆน้าๆพี่ๆดูนะครับนี่เป็นต้นชายานะครับ หรือบางท่านอาจจะ เรียกว่าต้นผงชูรสนะครับ ผมแนะนำอยากให้ปลูกเลยนะครับ ใครที่เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงแพะนะครับ ผมการันตีได้เลยครับว่าพืชชนิดนี้ ปลากินดีครับ ผมปลูกไว้เยอะเลยครับเดี๋ยวผมจะลงอีกครับผมเอา ต้นที่เสียบไว้ทำเป็นแนวไว้ครับผมก็จะปลูกไว้เยอะๆเลยครับ เพราะว่า ปีออกมานี่ผมก็ จะ ซื้อแพะมาลงด้วยครับ
สุดทางได้
นี่ครับขอบบ่อครับ บนเนื้อที่ประมาณ ไร่กว่าๆครับ
สุดทางได้แค่
เราทำเป็น2บ่อครับนี่ก็จะเป็นสันคู ข้างๆนี้ก็จะเป็น ทุ่งนาครับ ญาติๆกันครับ
ใจหนอ ใจเรา
ข้าวปีนี้ แถวบ้านผมก็ ดีเกือบ ทุกเจ้าเลยครับ จะมีก็แต่พื้นที่ ที่ถูกน้ำท่วมครับก็ต้องเห็นใจครับตรงจุดนั้นครับ แต่โซนบ้านผมไม่มีผลกระทบนะครับ ปีนี้ราคาข้าว อาจจะ drop ลงมา ต่ำนิดนึงเนาะครับเนาะ แต่ก็ ในตรงกันข้ามส่วนตัวผมก็ว่าดี กับสำหรับคนที่ ซื้อข้าวกินนะครับ ผมคิดว่าก็ ช่วย ให้กับผู้ที่เขา ซื้อข้าวกินครับก็เห็นใจครับ ตรงจุดนั้นครับ แต่ส่วนตัว ที่บ้านทำก็ ไม่ได้ทำเพื่อขายนะครับ ทำเพื่อเอาไว้กินครับ เหลือ แล้วเราก็ถึงค่อยเอา ไปขายอีกทีครับส่วนมากไม่ได้ตอบโจทย์ตรงที่ว่าจะต้องขายอย่างเดียวครับเราปลูกเราเอาไว้กินนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆบ่อครับ นะครับ ปลาก็ถือว่าเยอะเลยครับ อ้อยนี้เราก็ทำเป็น ทิวไว้ครับผมว่าดูสวยดีครับ เวลานั้นเขาโตขึ้นมาเราก็ลิ ลำต้นให้เขา ออกมาอย่างนี้ผมก็คิดว่าดูสวยงามดีครับสำหรับ ขอบบ่อครับ
หนึ่งพ้นวันคืนหนึ่งก็ดีใจ
ส่วนตัวก็ชอบครับในการทำเกษตรครับ
คิดปีนป่ายตามฝัน
ถึงจะ
สุดทางได้แค่
เหน็ดเหนื่อยแต่ก็มีความภูมิใจครับ
นี้ ได้แค่นี้
ที่เราได้
เท่านี้ก็เพียงพอ
ทำ และ เราได้
ได้ฝันไปวันวัน
รู้จัก ความเหน็ดเหนื่อยกับ ตัวของเราที่เรา สร้างขึ้นมาครับ
หนึ่งคืนถึงอีกวัน
นี่ครับ รอบบ่อก็จะปลูก
มีชีวิตได้เจอคนรักคนเก่า
ไม้พันธุ์หลายๆอย่างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ เชื่อมระหว่าง
ได้เดินบนถนน
สองบ่อครับ
สายเก่า ขึ้นรถเมล์คันเก่า
นะครับ เราทำเป็นอุโมงค์ขอบบ่อผมก็ว่าดูสวยงามดีนะครับต้นอ้อยครับ ลำโตๆครับแกะเปลือกเขาออกแล้วก็จะดูสวยงามดีครับ นี่ครับ เวลาเรานั่งพักเหนื่อยเราก็นั่ง
ชีวิตหนึ่งพ้นวันคืนหนึ่งก็ดี
สูดลมเขาได้ครับ วันนี้บรรยากาศครึ้มครับ
ใจ
ครึ้มหมดวันเลยนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่า
ปีนป่าย
ดีไปด้วยครับ
ฝัน
ไม่ถือว่าร้อนนะครับ
สุดทางได้แค่นี้
ก็ยังโอเคนะครับ
เท่านี้ก็เพียงพอ
นี่ครับ ก็จะเป็นบ่อนะครับบนเนื้อที่ไร่กว่าครับ
ได้ฝันไปวันวัน
ทำเป็น2บ่อครับ
หนึ่งคืนถึงอีกวัน
ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับ
มีชีวิตได้เจอคนรักคนเก่า
กับเพื่อนๆที่ ได้รับชมนะครับ ยังไงก
ได้เดินบนถนนสายเก่า
็ อยากจะฝาก ให้กำลังใจสำหรับ คนที่ทำหน้าที่หรือทำการงานนะครับ
ขึ้นรถเมล์คันเก่า
หรือจะเป็นพวกเกษตรนะครับ
กินเหล้าก็ที่เก่า
ไม่ว่าเราจะทำ อาชีพอันใดหรือทำกิจการอันใดก็
ได้เจอเพื่อนเก่าๆ
ขอให้เรา ระมัดระวังนะครับ กับการที่เราจะ
นั่งคุยเรื่องเก่า
ลงทุนไปครับ แต่เกษตรลงทุนครั้งเดียว เราก็ได้ผล
ๆมีชีวิต
ผลิตและผลตอบแทน ดีเช่นกันครับ ครับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ